เวลาในการ อยากเพิ่มเวลาดูซิว่ามันจะได้ไหม จะได้จากการไลฟ์สดไหม จะเหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นไหมที่ว่าไลฟ์สดแล้วเราจะได้เวลาเพิ่มขึ้น แล้วเราทำให้เราผ่าน เกณฑ์ การสร้างรายได้ ก็คือผ่านเกณฑ์ 4,000 ชั่วโมงไปได้ครับ ตอนนี้ได้ 1,600 ชั่วโมงละ อยากจะรู้ว่า ถ้าเรามาลองไลฟ์สดดูเนี่ย มันจะได้ไหม โดยที่ ผู้ชมไม่มี หรือ อาจจะมีแต่น้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดู ไหนดูดิ สถานการณ์ตอนนี้เราเป็นยังไง ติดตามโป๊ะเชะ ทุกอย่างมันต้องมีการลองครับ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ พอลองเราได้ผลเราก็จะทำเรื่อยๆ <laughs> ว่าง
ทำอะไรทำใหม่เหรอ
ไลฟ์สดครับ คือสร้างช่องขึ้นมาใหม่
อืม
เพราะว่าช่องแรกมันติดปัญหาเรื่อง การนำเนื้อหามาใช้ใหม่เงี้ย ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปก๊อปปี้คลิปใครนะ
อืม
ผมก็เอา คลิปของตัวเองเนี่ยลงตลอด แต่ว่ามันเป็นกลายเป็นว่าระบบมันแจ้งว่าเนื้อหามันซ้ำมาไงครับ
อืม
ผมก็เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ
เราก็เปลี่ยนแนวไปท่องเที่ยวบ้าง
มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ
นะ
เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปทำแบบนั้นไม่ได้อะ เห็นไหม ไลฟ์สดหน่วงนิดๆ ดูซิว่าจำนวนผู้ชมจะขึ้นไหม นี่ เราต้องมีการเพิ่มแชทนิดหนึ่งนะ บัดดี สวัสดีครับ น้อง <laughs> น้องหรือลุงดีวะ <laughs> ขึ้นแล้วฮะ ทดสอบระบบเหรอ
อืม
แต่ว่า AI ของ YouTube อ่ะ มันฉลาดนะ มันฉลาดกว่าแพลตฟอร์มอื่นมากมายเลย
นะ
โดยเฉพาะวิธีการที่เราทำนะ สมมุติว่าของผมขาด ผมมี 1,600 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
อืม
6,600 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าผมมาทำอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆว่าเป็นการเปิดแบบเนี้ย AI มันจะจับได้ แล้ว AI มันฉลาดมากเลยนะ YouTube ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าผมไม่รู้ ผมก็ลองทำดู แต่ถ้าสมมติว่าถ้าทำแล้วมันไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นติด ปัญหาเรื่องผิดนโยบายอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมคิดว่าไม่น่าได้ ไม่น่าจะเป็นเนาะ ผมเลยเสี่ยงดวงดู เอาสัก ก่อนนายจะออกจากห้องพี่นิวนี่ก็ประมาณ 10 นาที น่าจะได้ 10 นาที สมมุติว่ามีคนดู1คน มีคนดู1คนก็เท่ากับ 20 นาที ถ้าสมมุติผมได้100นาที
อืม
หนึ่งคนก็ได้100นาที แต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นอ่ะมัน เวลามันจะขึ้นง่าย
อืม
แล้วเราก็จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์เร็วอย่างของผมทำเนี่ยเนาะ
มันต้องเป็นเกณฑ์เป็นของมันเนาะ
ใช่ แอปสีฟ้าพอผมทำแล้วอ่ะ ผมใช้วิธีการเนี้ยผ่านไวมากพี่แอน ผมผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้
อืม
ของแพลตฟอร์มนั้นนะเนาะ
ทุกวันนี้ยังได้รายได้อยู่ไหม
ได้ครับแต่ว่ามันได้น้อยตอนแรกๆอ่ะที่ผมผ่านเกณฑ์ใหม่ๆอ่ะผมได้ประมาณ 3,900 บาทครับที่ผมทำได้เนาะ
เหรอ
แล้วทีนี้อ่ะ พอผ่านไปประมาณ2 เดือน แล้วมันก็ลดลงเลยนะแบบฮวบฮาบเลยนะ
อืม
จากที่ผมผ่านเกณฑ์ครั้งแรกผ่านเกณฑ์คลิปสั้นใช่ไหมผมก็ได้คลิปสั้นนะ
อืม
วันละ 50 เซน60 เซนบางวันก็2 ดอลลาร์อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนคลิปยาวออกมาผ่านทีหลังแล้วก็ได้เยอะเลยนะขึ้นมาทีเดียว50-60เหรียญเลยผมก็ตกใจเลย
เหรอ
คล้ายๆว่ามันเป็นผมไม่รู้มันคิดย้อนหลังให้ผมหรือเปล่านะ
อืม
ผม
50-60เหรียญ
ใช่มันขึ้นมาทีเป็น50เหรียญนะผมก็ตกใจเลย
อืม
พอผ่านเกณฑ์เป็นเดือนที่สองผมก็ได้เบิกครั้งแรกเลย
อืม
3,900 บาท
โอ้โห
หักภาษีก็เหลือ3,000
ก็ยังดีเนาะเราไม่ต้องไปลงทุนทำอะไรอะ
ก็ยังดี คือ ตั้งเนี่ยผมได้ครั้งแรกไงผมก็เลยผมคิดว่าถ้ามาทำ
อืม
YouTube มันน่าจะได้เยอะกว่านะเพราะว่า
อืม
ของ YouTube อ่ะมันจะไม่กักนู่นกักนี่ไงถ้าคือสมมุติว่าคุณผ่านเกณฑ์ไปแล้วเนี่ยคุณก็สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องเลยคุณ
อืมอืม อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องคอยกังวลเรื่องผิดนโยบายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไอ้เป็นไอ้สีฟ้าน่ะมันเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะใช่ไหม
ครับผมก็เลยมาลองทำแบบนี้ดูก็คือผมก็เอาวิธีการที่ทำจาก Facebook ก็คือไลฟ์สดทิ้งไว้แล้วก็ ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ถ่ายแล้วก็
อืม
มาดูอะไรเงี้ยแล้วก็มาใช้ เปิดคอมดูอะไรเงี้ย มันก็เลยได้เวลาเพิ่มขึ้น
อืมอืม
อย่างสมมุติวันเนี้ยผมเช็คหลังบ้านของ YouTube เนี่ยผมได้ 1,650 กว่าชั่วโมง
อืม
สมมุติว่าวันนี้ผมไลฟ์สดไปสักชั่วโมงหนึ่งเงี้ย
อืม
แล้วมีคนดูอยู่ นิดๆหน่อยๆเงี้ยมันก็จะขึ้น
อืม
นี่แหละที่วิธีการที่ผมผ่านโฆษณาคลิปยาว ของไอตัวนั้นอะของแอปสีฟ้านะ ผมก็เลยได้ตังค์ไวผมใช้วิธีนี้
อืม
ตอนแรกผมไม่รู้นะเพราะผมไลฟ์สด คอมก็มีนี่หว่า
อืม
เราลองเปิดหน้าจอสัก4-5หน้าดูสิ
อืม
<laughs> มันก็เลยขึ้นพรวดพลาดเลย
เหรอ
วันหนึ่งขึ้น2,000 ชั่ว2,000นาทีอะวันหนึ่งอะ
อ๋อ อืม
ก็คือเกณฑ์เขาอะเขาเอา 60,000นาทีภายใน2
อ่า
เดือน
60,000 นาที2 เดือนโอ้
ครับ เดือนวันหนึ่งเนี่ยผมได้มากสุดก็2,000กว่านาทีเงี้ยผมใช้วิธีเนี้ย ผมใช้เวลาผมรู้ตอนที่แบบว่าเวลาผมเดินไปประมาณ เวลาในช่องผมอะมันเดินไปประมาณแบบว่ากี่หมื่นละ 3-4 หมื่นละ
อืม
พอผมรู้วิธีนี้ผมก็ทำนี้ทุกวันเลยนะทุกคืนเลย
เหรอ
ผมก็ตั้งกล้องไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืนโดยที่ไม่ไปรบกวนเวลาของเพื่อนๆเนาะ
อ่า
คือเขาเห็นหน้าจอมืดหรือเขาเห็นเป็นรูปภาพนิ่งตุ๊กตาผมวางตุ๊กตาไว้บ้างวางลูกบอลอะไรเงี้ยวางรถวางอะไรไว้เงี้ย
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ไลฟ์สดยัน7 โมงเช้าอ่ะ
เหรอ
ใช่ สมมุติว่าผมไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืนยัน7 โมงใช่ไหมผมก็จะได้ประมาณ 7
แล้วเขาไม่จับดูเหรอว่าเราไลฟ์อะไร
เขาก็อาจจะด่าหัวแล้วนะ เอ้ไอ้ห่านี่ทำอะไรวะอะไรเงี้ยเปิดทิ้งไว้แต่ถ้าคนไม่รู้อ่ะเขาก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าคนรู้เขาจะเออคนนี้เขากำลังปั้นชั่วโมงอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่พี่แนนไม่รู้พี่แนนก็ว่าเขาทำอะไรวะน่ะ เออเขาเปิดอะไรวะน่ะ
<laughs> เออใช่ไหมที่เห็นพี่แนนเห็นบ่อยไหม
เขาโดนหรือเปล่าโทรศัพท์โดนอะไรหรือเปล่าอะไร
นั่นแหละพอผมตั้งกล้องไว้แล้วผมก็ผ่านเร็วมากเลยนะ
เหรอ
แล้วผมก็ได้เงินแล้ว แล้วล่าสุดตอนนี้ผมก็ค้างเติ่งผมโดนโฆษณาไม่เข้าอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับหลังจากที่ผมได้เบิกแล้วนะโฆษณาไม่เข้าเลยคลิปยาวเข้าแต่คลิปสั้น
อืม
คลิปสั้นมันก็เข้าแค่วันละเท่าไหร่วันละเซน2
อืม
เซน10 เซนอะไรเงี้ยมากสุดก็10 เซน
อืม
แต่พอผมลงคลิปอย่างต่อเนื่องเนี่ยบางทีไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดเพราะว่าเขาไปแจกโบนัสให้กับคนที่เล่นใหม่อ่ะ
อ๋อ
แบบว่าสมาชิกที่เขามา login ใหม่แล้วเข้าไปเล่นใหม่ๆเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็จะได้โบนัสไปพอได้โบนัสปุ๊บเขาเอาเงินตรงส่วนที่โฆษณาที่ผมจะได้อะคือไปให้โบนัสมากกว่าอะไรเงี้ยโฆษณาผมก็เลยไม่เข้า พอไม่เข้ามันก็เลยได้น้อยตอนนี้อยู่ที่64 เซนเอ้ย64 ดอลลาร์
อืม
ขาดอีกประมาณ30 กว่าดอลลาร์ผมถึงจะได้เบิกครั้งที่สอง
เหรอ แล้วทำยังไงดี30 ดอลลาร์
ก็ต้องรอครับ
อ่า
ก็ต้องรอไปเรื่อยๆอย่างวันนี้สมมุติว่าผมไม่มีคลิปยาวใช่ไหมผมลองไลฟ์สดของ YouTube เนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่าผมไลฟ์สดไปเป็นเวลา7 นาทีเนี่ย โอ้ยน้อยมากถือว่าน้อยมาก
อืม
การไลฟ์สดในช่อง YouTube มันต้องมีอะไรคุยเยอะแยะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้เวลาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย <laughs> นอกจากผมจะใช้วิธีทางลัดเหมือนกับแอปสีฟ้าเนาะ
อืม
ก็คือไลฟ์สดทิ้งไว้เลยตอนเช้าค่อยมาดูเลย
ไว้
เนี่ยอย่างที่พูดแบบนี้บางครั้งเนี่ย AI ของ YouTube อาจจะจับก็ได้ว่าผมพูดอะไรออกมา แล้วเขาก็จะรู้ว่าผมทำอะไรแล้วเขาก็จะแบนได้ถูก
แบนถูก
ว่าคุณผิดกฎชุมชนนะอะไรเงี้ย อ้าวลุงนวยจะไปไหนลุงนวยเนี่ย ไลฟ์สดทดสอบไลฟ์สดครั้งแรกครับสวัสดีครับ8
ไม่เห็นเลยวันนี้
คนดูโอ้สวัสดีครับ นี่มีคนดูเยอะกว่าFacebook อีกนะ นี่พูดได้ คำเนี้ย <laughs> แต่ตามมารยาทแล้วขอเวลาเขาไลฟ์สดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเขาจะไม่พูดว่างั้น ไม่รู้จริงหรือเปล่านะจริงๆเราก็ต้องทดสอบด้วยตัวเองเราไปฟังคนอื่นมากไม่ได้ครับ
เนาะ
จริงนะ
ใช่
อย่างสมมุติว่าผมทำตอนผมทำ Facebook ตอนแรกอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนี้อย่าไปลงเสียงเพลงโอเคเสียงเพลงนี่เรื่องจริง แต่อย่าให้เกิน15 วินาทีถือว่าไม่ผิดกฎชุมชนเขาแต่ถ้าเกินกว่านั้นนะผิด
อืม
คุณไลฟ์สดอยู่แล้วมีพ่อค้าแม่ค้าขับรถเล่มาแล้วเปิดเพลงเสียงดังอะไรเงี้ยอาจจะเข้าอาจจะโดนอะไรครับบางคนก็เป็นแต่เท่าที่ผ่านมาที่ผมเจอมาของผมไม่เป็น
อืม อืม
แต่ผมฟังเขามารู้สึกว่ามัน คิดมากอ่ะยิ่งฟังคนอื่นมามากมันก็คิดมากผมก็เลยทำเองก็เลยอย่างเช่นเนี่ยวิธีการตั้งกล้องไลฟ์สดน่ะผมก็ลองทำมันก็ไม่ได้มันไม่เป็นไรนี่หว่า
อืม อืม อืม
มันก็เห็นผิดเลยมันก็ได้นี่หว่า เพราะฉะนั้น อย่าไปฟังเขามากทำเองลงมือด้วยตัวเองรู้
เอ๊ะฟังละ
เอา เน็ตหน่วงอันเนี้ย <laughs> ทดสอบระบบครับไม่ต้องสงสัยนะอย่าด่าผมนะอย่าด่ามาอย่าคอมเมนต์ด่า <laughs> ไลฟ์สดครั้งแรก ในแพลตฟอร์มเฟซไอ้ YouTube เอาให้ครบโอเค10นาทีละโอเคถือว่าผ่านละ10นาทีแรกการไลฟ์สด และแล้วก็ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วฮะเหลืออีกประมาณ20นาที เราก็จะเลิกงาน นะครับ วันนี้งานที่ผมทำก็ไม่มีอะไรมากครับพี่เลี้ยงไก่ชน พี่เลี้ยงไก่ชนไหมครับสวัสดีครับ สุภวรรณ เธออะไรเธอพลอย เธอพลอยนามสกุลเหรอ อ่านผิดขออภัยนะฮะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่เป็นนะอ่านยากฮะ นี่เนาะประมาณนี้แหละลองทดสอบระบบดูเฉยๆครับผมอยากรู้ว่าผมจะใช้วิธีการนี้ทำให้ตัวเองผ่านเกณฑ์ 4,000 ชั่วโมงไปได้หรือเปล่า เกณฑ์ของ YouTube นี่ 4,000 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นสีฟ้าเนาะเกณฑ์มันอยู่ที่ 60,000 นาที 60,000 นาทีคำนวณออกมาก็ไม่น่าจะถึง 4,000 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น แอปนั้นผ่านง่ายครับแต่ของ YouTube ผ่านยากกว่าเยอะ ถึงผ่านยากผมก็อยากจะลองทำให้มันผ่านดูตอนนี้ผมก็ได้ 1,650 กว่านา650 ชั่วโมง ยังขาดอีกประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมง 2,400 ชั่วโมง ทำไปเรื่อยๆครับเป็นปี2ปีนั่นแหละกว่าจะผ่าน พอผ่านชั่วโมงการรับชมแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับนโยบายด้วยนะ คือช่วงหลังๆมาเนี่ยคลิปสั้นของคลิป short อะนะ short ของ YouTube อะบางคนไปลงเสียงเพลงอะไรเงี้ยอย่างผมก็เหมือนกันผมก็ลงเสียงเพลงอาจจะโดนตัวนี้ก็ได้อาจจะผิดนโยบายตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยถ้าสมมุติว่าผ่านจริง ส่วนYouTube ของอีกบัญชีหนึ่งผมก็ผ่าน จำนวนผู้ติดตามแล้วนะผมมีผู้ติดตามประมาณ 2,900 แต่ผมไม่ทำละผมไม่ใช้ละตัวนั้นมันติดปัญหาเรื่อง การนำเนื้อหามาใช้ใหม่แก้ยังไงก็ไม่หายสักทีลบคลิปเป็น100คลิปก็ไม่หายสักทีผมก็เลยทิ้งมันเลย <laughs> ทำมันใหม่เลย ไม่ให้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยก็มาทำใหม่ลองเสี่ยงดวงดูกับบัญชีใหม่ ว่ามันจะผ่านไหม เจ้านายไม่ออกมาเลย ลากยาวไปนะ จาก10 นาทีก็อาจจะเป็น20 นาที พี่แนน แม็กจะเข้ามาใช้คอมอีกไหมมันมาปิดคอมไหมนะ
น่าจะ
น่าใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้แม็กมาปิดคอม
ไม่รู้ว่าต้องถามมันนะพี่นะไม่รู้มันทำมันหรือยัง
เอาละ นี่งานของเราครับวันๆไม่มีอะไรอะถ่ายรูปให้นาย ถ่ายรูปให้นายรายงานให้นาย เช็คงานให้นาย ตั้งกล้องตั้งคอมให้นาย
เออไม่ต้อง
คุณแม็กกี้
อันนี้ไม่ต้องลงแล้วของเขาเองเดี๋ยวถามพี่ถามเอง อะไรเนี่ย
จะไปใช้คอมไหม ใช้คอมปะ
ใช้
อะไรปะโอเคโอเคแล้วปิดให้ด้วยนะโอเค
ถามมาสิเตรียมเสื้อผ้าพร้อมยัง
เสื้อผ้าพร้อมยังไปเที่ยวชลบุรีอ่ะ โอเค
แม่ทำพิธีด้วย
ทุกๆอำเภอจะมีพนักงานนะครับ จะมีพนักงานที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรผู้ด้อยโอกาส แต่ละอำเภอจะมีพนักงานมีลูกจ้างที่ด้อยโอกาสทางสังคมเนี่ย มี อยู่ในอำเภออำเภอละ2 คนอย่างน้อยๆก็1 คนครับเพื่อเป็นการ ดูแล นะ ให้โอกาสกับคนที่ได้โอกาสได้ทำงานได้มีเงินเดือน เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดูหนังสือเหรอ เฮ้ยทำไมฮิปปี้เนี่ย พับเก็บเสื้อผ้ายัง
ยัง
นะเขาจะมีผู้ด้อยโอกาสอยู่อำเภอละ1 ถึง 2 คนนะฮะ เพื่อที่จะให้เขาได้มี โอกาสทำมาหากินอะไรเงี้ย
แล้วเข้าบ้านแล้วเหรอ
ก็ยัง ก็อาจจะเป็นผู้พิการทางด้าน ทางด้านหูนะครับพิการแขนขาอะไรเงี้ยอย่างน้องคนเมื่อสักครู่นี้เรื่องการพูดไม่ได้แต่ว่าสามารถทำงานได้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับเขียนหนังสืออ่านออกเขียนได้นะครับ นี่อันนี้ก็ถือเป็นการให้โอกาสกับ ประชาชนเนาะ ดีกว่าที่จะให้เขาแบบว่าไปเผชิญไป ดิ้นรนด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเราก็ให้โอกาสทุกอำเภอมีหมดนะทั่วประเทศไทย เขาจะส่งเสริมเรื่องพวกนี้ครับ อันนี้เราก็ รอไปส่งเจ้านายนะอันนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอลับแลนะฮะ เห็นไหม ด้านหน้าก็จะเป็น สถานีตำรวจภูธรลับแลครับ นะครับ นี่เป็นประตูอัตโนมัติด้วยนะของเราอะทันสมัย <laughs> ผมย้ายมาประจำการที่นี่ ได้5 เดือนกว่าๆเกือบจะ6 เดือนแล้วครับ อำเภอลับแลค่อนข้าง พื้นที่จำกัดครับ ที่จอดรถอาจจะไม่เยอะครับ ที่จอดรถได้ประมาณสัก ตีสักประมาณ10 20 คันนะประมาณนี้พื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาก็คือท่านนายอำเภอกำลังเดินเรื่อง ที่จะของบประมาณสร้างที่ ว่าการอำเภอแห่งใหม่ นะครับ ช่วงตอนนี้ณเวลานี้ก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านอันนี้เห็นไหม อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะฮะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝนกำลังตก พวกเราชาวอสก็จะอยู่ประจำการอำเภอนี้ก็12นายครับผม อำเภอจะมีอสประจำอยู่12นายด้วยกันนะครับแล้วแต่ว่าอำเภอนั้นเป็นอำเภอชายแดนหรือเปล่าถ้าเป็นอำเภอชายแดนก็จะมีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำการอยู่มากกว่า12นายนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ24นายเต็มกรอบของอำเภอชายแดนนะที่ติดชายแดน เพราะว่า1อำเภอชายแดนมีพื้นที่ที่ต้อง รักษาความมั่นคงภายในประเทศอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยใช้กำลังพลที่มากกว่าอำเภอที่อยู่ในรอบใน นะครับ ของเราอยู่ติดอำเภอเมืองนะฮะอำเภอลับแลอยู่ใกล้อำเภอเมืองเลย อำเภอลับแลก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมี วัฒนธรรมเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับมีประเพณี ที่น่าสนใจนะครับ มีงานประจำปีมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวผลไม้ที่ขึ้นชื่อเช่นทุเรียน ลองกอง อ่ะ17 นาทีละเกือบจะ20 นาที อยากจะรู้เหมือนกันว่าหลังจากที่เรา ไลฟ์สดไปสัก20 นาทีแล้วเราก็ตั้งบันทึกวิดีโอไลฟ์สด ให้เป็นวิดีโอยาวๆได้ไหม
แม่
อะไร
มันเรียก
แม่ดู
ตัวเองอยู่ในนี่
<laughs> ทำไมอ่ะไมกี้
มันเรียกตัวเองอยู่ในนั้นนะ
มันตบมือนึกว่าจะเห็นมั้ง
เออเออแม่
เออ
ไม่ แม่
มาดูว่าอ๋อมจะเห็นมันตบมือใหญ่เลยมันตบมือใส่จอ
ไม่มัน แซวเฉย
แซวแซว
อ่ะอีกประมาณ1 นาทีกว่าๆให้ครบ20 นาทีเลย
20แล้วเหรอไวจัง
ใกล้แล้วพี่ พอดีระหว่างก็รอนายไป นี่แหละครับชีวิตงานไม่ยากเลยครับงานอสงานสบายสบาย จะมีหนักบ้างเป็นบางช่วง ฮะ เป็นอสก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายครับ อยู่ที่เราว่าใจรักหรือเปล่า
วันนี้คู่หูไปไหน
มีฮะ
คู่หูไปไหน
คู่หูอยู่ข้างล่างอะเดินเตะเตะไปเตะเตะมานะ เป็นรอบพักรอบพัก รอบพักที่ต้องมา standby
เหรอ
คู่หู นี่ครับก็เป็นอันนี้ก็เครื่องแบบเครื่องแบบนี้ก็ซื้ออันนี้ชุดเดียวนี่2ชุดซื้อที่เหลือจะเป็นชุดฟรีชุดฟรีจะเป็นลักษณะนี้ครับ เครื่องแบบฟรีนะเนี่ย อันนี้คือเครื่องแบบฟรี อันนี้ซื้อผ้าจะเนียนกว่านิดนึงนะซื้อก็ประมาณ 1,300 บาทครับ
อ๋อมีไปสองร้อย
1,300 พร้อมเครื่องหมายปักเรียบร้อยนะครับ
แพงเหมือนกันเนาะ
จะมาเป็นอส.ได้ก็ไม่ยากครับเงินเดือนขั้นต่ำก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท
รับจริงเท่าไหร่20,000
แค่ฟังเงินเดือนก็หลายคนก็จะถอนตัวแล้วเนาะ นะ อยู่บอกแล้วว่าอยู่ที่ใจรักก็จะมีสวัสดิการต่างๆเพิ่มขึ้นมาก็คือ1เบี้ยสนามเบี้ยเสบียงอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่าครองชีพ
ที่มาเสริมให้เรานะเป็นการเพิ่มเติมค่าครองชีพสมมติว่าเงินเดือนคุณ 4,000 ใช่ไหมเขาก็จะเพิ่มเติมในส่วนของค่าครองชีพให้คุณให้มีกรอบเงินเดือนที่ไม่หลุดหมื่นนะจริงๆแล้วเงินเดือน 4,000 เนี่ยเขาว่านะ เงินเดือน 4,000 แล้วมันน้อยเกินไปมันไม่ใช่ ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะที่คนไทยควรจะได้อ่ะ
เอาไปส่งแล้วสวัสดีค่ะ
เอาผ้าห่มมาด้วยเหรอ แล้วทำไมไม่ทิ้งไว้นี่
อาทิ้งไว้ให้ผืนนึงค่ะพอ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรา มีผลงานมีอะไรดีๆอาจจะผลักดันให้เงินเดือนของเราได้ ขั้นต่ำเป็น 10,000 อะไรเงี้ยนะ บวกกับเบี้ยสนามอะไรเงี้ยนะก็เบี้ยสนามก็จะได้เดือนละ 3,000 บาทครับ สรุปแล้วเบ็ดเสร็จแล้วอส.ก็จะได้อยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆ แต่สิ่งที่เราได้จากการทำงานก็คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ของผมอะย้ายมาประจำที่นี่อะได้ประมาณ5 จะ 6 เดือนละ ก็ได้ประสบการณ์เยอะเหมือนกัน ที่สำคัญ เราได้สัมผัสกับงานรูปแบบใหม่นะครับ ก็ รับหน้าที่เป็นคล้ายๆเลขาของนายเนาะ ทำนู่นทำนี่ตามคำสั่งของเจ้านายนะถ้าเราไม่ทำหน้าที่นี้เราก็ต้องไปประจำกองร้อยครับ ประจำกองร้อยมีอะไรก็รอ standby เหมือนกันรอว่าผู้บังคับบัญชาจะเรียกใช้ทำอะไรไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะไป ลงพื้นที่ ออกตรวจบ้างนะฮะตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะจัดทำตามโครงการของส่วนกลางที่กำหนดมาว่าจะต้องทำอะไรนะตรวจปัสสาวะ คัดกรองผู้เสพยาเสพติดอะไรเงี้ยงานพวกนี้ก็เป็นประมาณนี้ งานปราบปราม งานสอดส่องดูแลหาข่าวอะไรประมาณนี้แหละง่ายๆไม่มีอะไร นอกเหนือจากนั้นก็เป็นงานโยธานะครับ งานโยธาก็ตัดหญ้าทำความสะอาดรักษาสถานที่ราชการแหล่งอำเภออะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือรอเวลาเท่านั้นนะ นี่ไงน้องคนที่ผมว่า นี่คนนี้แหละ ความสามารถของเขาคือใช้คอมพิวเตอร์ได้เนาะ ถึงเขาจะสื่อสารไม่ได้ แต่สื่อสารได้แหละ แต่พูดไม่ได้เฉย เอ้ยโบกมือ bye bye หน่อยทักทายหน่อยดิ <laughs> เสร็จหรือยัง โอเค เสร็จแล้ว แม็กกี้เสร็จแล้ว โอเค เราจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้ามาลองทดสอบไลฟ์สดใหม่ครับ แตะ3จุด แชร์ เราก็ไม่เคยทำด้วยเนาะ อันนี้อะไร คอมเมนต์เหรอ ตอบคอมเมนต์เหรอ จึ๊บ คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ โอเค เฮ้ย ของ YouTube นี่มันสามารถแชร์ได้ทันทีทันใดเลยเหรอ ลองแชร์ดูปึ๊บ แชร์ไปทางไหนดีเอ่ย แชร์ไปทางเพื่อนก่อนแล้วกัน แชร์ โอเค แต่ทีนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราจะจบการไลฟ์สดทำไงอะ แตะ X ออกเลยเหรอ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดูปึ๊บ แน่ใจไหมว่าคุณจะหยุดการสร้างสตรีม โอเค ตกลง เรียบร้อย